ดาราคนหล่อเปิดใจครั้งแรกค่ะ เชื่อว่าหลายคนต้องรู้จักเขาคนนี้อย่างแน่นอนสำหรับโอบนิธิ เธอเป็นนักแสดงชาวไทย นักแสดงในสังกัดนาดาวบางกอก ได้มีผลงานเด่นจากซีรีส์เรื่อง I Hate You I Love You รับบทเป็นไอจากโปรเจกต์ S The Series ตอน Speaks รับบทเป็นปืน ได้จบความสัมพันธ์แบบคนรักเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากมีข่าวลือ คู่รักเสียงดีเลิกเงียบ หวยก็ได้ออกที่คู่ของโอบและมะปราง แล้วข่าวลือที่ว่านั้นก็ดันกลายเป็นเรื่องจริงค่ะ เพราะทางด้านฝ่ายหญิงมะปรางอลิสาได้เป็นแขกรับเชิญในรายการหนึ่ง ซึ่งเจ้าตัวได้ออกมายอมรับแล้วว่าตอนนี้โสด ซึ่งเจ้าตัวได้เปิดเผยต่ออีกว่าโสดมาพักหนึ่งหลายเดือนแล้วที่เลิกกัน เพราะเป็นปัญหาของเราสองคน ที่พยายามจะปรับแล้วแต่สุดท้ายเข้ากันไม่ได้ค่ะ ซึ่งก็เป็นอันเข้าใจว่าเจ้าตัวนั้นได้เลิกรากับแฟนหนุ่มโอบนิธิที่คบกันมานานถึง 7 ปีแล้ว และล่าสุดทางด้านฝ่ายชายเพิ่งมีโอกาสให้สัมภาษณ์เปิดใจกับความสัมพันธ์ที่ยุติลงเป็นครั้งแรก ซึ่งโอบเปิดใจถึงมะปรางว่า ล่าสุดนั้นนักแสดงหนุ่มหล่อโอบได้ออกมาให้สัมภาษณ์เป็นครั้งแรกหลังเลิกแฟนสาว ที่คบหากันมานานถึง 7 ปี โดยเจ้าตัวได้เผยว่าตอนนี้ก็ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ มันผ่านมาสักระยะหนึ่งแล้วก็ได้กำลังใจจากเพื่อนๆ และก็ขอบคุณหลายคนที่เป็นห่วงสำหรับเหตุผลการเลิกนั้นเจ้าตัวเผยต่อว่าก็เป็นไปตามที่ฝ่ายหญิงพูด ไม่ได้มีเรื่องมือที่ 3 อีกทั้งสำหรับความรักที่ผ่านมานั้นเราตั้งใจ และจริงจังกับความรักครั้งนี้มาก มันเป็นความสัมพันธ์ที่ดีมากๆตลอดระยะเวลา 6 ปีที่ผ่านมา แต่ลึกๆก็แอบเสียดายและเสียใจ แต่สุดท้ายเราก็ต้องยอมรับเผยต่ออีกว่าสำหรับเรื่อง Account Instagram รูปฟิล์มของเจ้าตัวนั้นเป็นการลงรูปในช่วงที่ sensitive แคปชั่นอะไรก็ตามไม่ได้มีการพาดพิงถึงใคร เพราะเราหาแคปชั่นให้มันเข้ากับภาพนั้นๆ โดยเรื่องที่พี่สาวโพสต์ลงอธิบายเสริมว่าหลังจากที่เจ้าตัวรู้เรื่อง ก็ได้มีการโทรหาพี่สาวเลย อยากฝากขอโทษทุกคนที่ได้รับผลกระทบ รวมไปถึงมะปราง เนื่องจากพี่สาวอยู่ต่างประเทศและเกิดความคิดเห็นส่วนตัว จากการไปดูหรือเห็นอะไรจากข่าว พร้อมกับทิ้งท้ายว่า หลังจากเลิกกันแล้วก็ยังมีการเจอกันตามงานบ้าง ส่วนนอกเหนือจากงานก็ไม่ได้เจอ ยังสามารถเป็นเพื่อนกันได้ ทำงานร่วมกันได้เป็นเพื่อนที่เป็นห่วงใยกันค่ะ